โอ้เกียร์5รอบไป130แล้วครับอันนี้เกียร์6หมอบไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับ Suzuki Gixxer SF เริ่มแรกก็เข้าโค้งกันก่อนเลยดีกว่าครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ หนึบเอาเรื่องเลยไม่มีอาการส่าย หนึบๆเลย เยี่ยมเข้าโค้งนี่เยี่ยมเลยครับ
เครื่องยนต์พิกัด 249.1 ซีซี สูบเดียวเกียร์ 6 สปีด ให้พลัง 26.5 HP ที่ 9,300 รอบต่อนาที กับแรงบิด 22.2 นิวตันเมตร ที่ 7,300 รอบต่อนาที
ว่าอัตราเร่งเขาเป็นไงครับ นี่ถ้าไม่ติดรถข้างหน้านี่มี120อ่ะบอกเลย นี่แค่5เกียร์นะโอ้โหเดี๋ยวต้องเกียร์หนึ่ง ไฟแดงก็ไม่ต้องกลัวใครครับออกตัวมันไม่ได้ขึ้นแบบ ปูดกวาดไปอย่างนั้นนะครับค่อยๆขึ้นนิ่มนวลแบบนี้ผมว่าประหยัดด้วยแล้วก็ ใช้งานเนี่ยสะดวกมันแบบไม่กระโชกโฮกฮากอ่ะมันไปแบบ smooth smooth นะ
ระบบหัวฉีดอัจฉริยะสามารถสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างแม่นยำ โดยทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ทั้ง 6 จุด ทั้งยังได้นำเทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP กับระบบ Suzuki Oil Cooling System ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมันที่ทางค่ายคิดค้นและใช้เป็นเจ้าแรก ระบบนี้นะครับจะทำงานโดยส่งถ่ายน้ำมันไปยัง Oil Cooler และวนกลับมาหล่อเย็นบริเวณด้านบนของเสื้อสูบ
มาดูกันครับว่า Gixxer SF มันจะผิวขนาดไหนครับ แม่พอดีเป๊ะ กระจกนี้ไม่ต้องพับเข้าเลยนะครับไปได้อย่างสบายเลยนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับมุมมองกระจกของเขาเนี่ยกว้างมากโอ้เห็นไปรถ 3-4 คันนะ
Suzuki Easy Start System ระบบ Start อัจฉริยะแบบ Push Start เพียงกดทีเดียวแล้วปล่อย ระบบก็จะทำการควบคุมมอเตอร์ Start เองอัตโนมัติ เพิ่มขนาดยางหน้าให้กว้างขึ้นเพื่อประสิทธิภาพการยึดเกาะโดยยางขนาด 110/70 R17 และยางหลังขนาด 150/60 R17
นี่นะครับออกแบบมาใหม่ครับเป็นแฮนด์จับโช้คแต่ว่าอยู่บนแผงคอก็มันจะทำให้วงเลี้ยวแคบครับ นี่กระจึงเดียวเองครับ ขับรถง่ายๆครับ
ปลายท่อคู่ดีไซน์ใหม่พร้อมการ์ดกันความร้อนแบบโครเมียม ระบบไฟ LED รอบคัน เรือนไมล์ดิจิตอลแบบ Full LCD แสดงค่าครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน บอกค่าได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันดีดด้านหลังออกแบบมาให้เป็นชิ้นเดียวกับตัวรถ โดยยึดติดอยู่กับสวิงอาร์มด้านหลัง
ดีขึ้นไหมนี่โอ้โหไม่มีสักหยดเห็นไหม
คาลิเปอร์เบรก by B by Brembo กับดิสเบรกหน้าเดียวขนาด 300 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS ทั้งหน้าและหลัง
โอ้เกียร์5รอบไป130แล้วครับอันนี้เกียร์6หมอบไปเลย โอ้150
ถังน้ำมันความจุ 12 ลิตร น้ำหนักตัวรถ 160 กิโลกรัม ความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียง 800 มิลลิเมตร
สรุปเลยแล้วกันครับสำหรับ Gixxer SF คันนี้มันเป็นรถที่ขี่สนุกขี่ง่ายเหมาะแก่การใช้งานในเมืองอย่างยิ่งครับคันนี้ครับตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามว่าคลิปหน้าเราจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันอีกครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Suzuki Gixxer SF ราคา 128,800 บาท